สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แตงมาจัดโปรรถสุดคุ้มให้นะคะ วันนี้เอามาสด้าคันนี้มาเลยนะคะ คันนี้เป็น Mazda สอง ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัว Skyactiv ด้วยนะคะ รถสวยมากนะคะ รถปีใหม่อยู่เลยนะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ ย้ำเลยว่าไมล์น้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ดูให้จบคลิปเดี๋ยวจัดราคาโปรให้อ่ะอันดับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันดีกว่าค่ะ มากันเลย และนี่นะคะก็จะเป็นโฉมนะคะมาสด้าคันนี้เลยด้านหน้าเนาะทุกคน และในส่วนของล้อนะคะก็คือแตงบอกเลยนะคะ ก็คือล้อเดิมจากโรงงานนะคะแม็กเดิมจากโรงงานเลยค่ะทุกคน ประมาณนี้เลย อ่ะเดี๋ยวแตงพาไปดูภายในต่อ อ่ะและอันดับต่อไปนะคะ แตงก็จะพาไปชมด้านในนะคะ ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรที่แบบน่าเล่นบ้างน่าสนใจบ้างเนาะเราไปชมกันดีกว่าค่ะไปกันเลย และนี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นภายในของเจ้ามาด้าคันนี้เลย ทุกคนอันดับแรกเลยสังเกตป้าว่า ด้านในก็คือกว้างไม่อึดอัดเลยค่ะอ่ะอันดับแรกเลยเดี๋ยวแตงจะพาชมที่อ่าพวงมาลัยแล้วกันเนาะพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะทุกคน และในส่วนของแอร์ก่อนละกันแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะแอร์แอร์เย็นฉ่ำเลย แล้วก็เกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ไม่ว่าจะขับในกรุงเทพรถติดอะไรเงี้ยก็คือ ไม่ปวดเท้าแน่นอน หรือว่าไปต่างจังหวัดแตงก็ว่าโอเคขับทางไกลนี่รถก็โอเคเลยเพราะว่ามันกว้างแล้วขับง่ายมากส่วนของคันนี้นะคะ ก็คือวิทยุอะไรอย่างงี้เนาะฟังได้ปกติเลยเชื่อมบลูทูธได้นะคะหน้าจอสัมผัสได้ปกตินะคะ และพิเศษกว่านั้นก็คือตรงเนี้ยก็คือสามารถปรับเสียงลดเสียงได้แล้ว เราไม่จำเป็นต้องกดตรงนี้แล้ว เราขับรถตรงเนี้ยเนี่ยเราปรับตรงนี้ได้เลยเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลย
มานั่งอยู่เป็นนานแม่ยักษ์ก็บอก
เงี้ยนะคะประมาณนี้นะเนี่ยสะดวกมากค่ะเดี๋ยวนะคะ และในส่วนของเบาะนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคันสีดำนี้เลยนะคะตะเข็บแดงแต่จะแนะนำอย่างนี้ค่ะพี่ๆเบาะนะคะ ก็คือจะดูแลง่ายมากยังไงนะคะมันเป็นเบาะหนังไงทำความสะอาดง่ายนะคะพี่ๆทำความสะอาดง่ายมาก ถ้าเกิดเป็นเบาะผ้าใช่ปะถ้าเกิดเรามีเหงื่อเงี้ยติดเบาะเหม็นแน่นอน แต่เนี้ยก็คือเช็ดได้ทำความสะอาดได้นะคะ ก็คือดูแลง่ายมาก แต่อยากแนะนำแล้วก็เบาะก็คือนั่งสบายมาก เงี้ยเลยค่ะอย่างที่แตงนั่งแตงชอบรถคันนี้มากๆเพราะว่าหูยังอยากได้เองเลยเอางี้ดีกว่านะคะ อันดับต่อไปเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันดีกว่าว่าจะกว้างไหมจะนั่งอึดอัดไหมหรือว่าจะเป็นยังไงเราไปชมกัน นี่นะคะก็จะเป็นด้านหลังของคันนี้ทำไมแตงถึงนอนรีวิวอย่างนี้ก็คืออยากให้พี่ๆเห็นภาพที่ชัดเลยว่ามันกว้างแล้วก็คือใหญ่มากแล้วก็นอนสบายมากพี่ๆหนูจะนอนให้ดู หูไม่อึดอัดเลยแล้วนอนสบายจริงๆ แต่อยากแนะนำคันนี้ก็คือนุ่มนะคะเบาะด้านหลังก็คือกว้างมากพี่ๆเห็นปะที่วางเท้าอะไรเงี้ย เอาไปส่งลูกไปโรงเรียนก็ดี ตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่วางของมีวางแก้วนงแก้วน้ำได้เวลาพาลูกไปโรงเรียนทานข้าวบนรถแต่ว่าคันนี้เลิศเลย แนะนำแนะนำเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าจะกว้างแล้วก็ใส่ของได้เยอะไหมเราไปดูกันค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นด้านหลังของเจ้ามาด้าคันนี้เนาะแตงลืมแจ้งไปเลยนะคะ ว่าเจ้ามาด้าสองคันนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เป็นรถห้าประตูนะนะคะเดี๋ยวแตงพาไปชมด้านหลังก่อนนะว่าใส่ของใส่สัมภาระเราไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยได้เยอะเปล่า อ่านี่ก็เปิดง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ จะมีปุ่มตรงนี้นะคะพี่ๆกดได้เลยนะคะ พี่ฝนเข้ามาใกล้ๆเลยเดี๋ยวให้พี่เขาดูตรงนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ใส่กระโปรงกระเป๋าเดินทางอะไรเงี้ยได้เยอะแน่นอนหรือว่าไปปิกนิกกับครอบครัวแตงแนะนำเลยนะคะ ใส่ไปได้เยอะนะคะ ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย แล้วนี่นะคะก็คือนี่นะคะ ก็คืออารมณ์อะไรนะคะยางอะไรเงี้ยก็คือพร้อมแล้วสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหายางตรงยางแตกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเลย เนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆรถคันนี้ถูกใจกันบ้างไหมคะถ้าเกิดถูกใจใช่ไหมเดี๋ยวแตงจัดโปรให้นะคะสำหรับใครที่ดูจบคลิปนะคะ และอย่าลืมนะคะพี่ๆว่ามาจากคลิปน้องแตงไทยนะคะ ก็จะได้โปรส่วนลดนี้ไปเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ หน้าร้านเราเนี่ยค่ะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะ ฟังไม่ผิด สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้แตงจัดโปรให้สำหรับลูกค้าแตงที่มาจากในคลิปแตงนะ ที่มาจากรีวิวนี้นะ เอาไปเลยพี่ฝนนะคะ เอาไปเลยจาก สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหมคะ ไม่ขาย เอาไปราคานี้ค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆ รับไปเลยจากคลิปนี้จากรีวิวนี้นะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจนะคะก็คือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ และแตงฝากกดติดตามนะคะ กดหัวใจให้แตงรัวๆด้วยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้แตงต้องไปก่อนนะสวัสดีค่ะ